กูดาวทีวีว่าดึงโอ้ แล้วก็ดึงโอ้ยโคตรลอยลอยลอย โอ้โหแล้วกูดาวอย่างนี้โอ้โหสุดยอด
ของอะไรดีวะโอ้
ออกไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
แล้วน่ารูดมาผิดอีก
ใครหัวกี้แบบกูไป
เอ้ยวินดี้เว้ยเล่นมาทั้งหมดต้องไปกลางอย่างเดียว
ให้กูเล่นเองใช่ไหม
กี้มากูมา
ทำเรียนยังเว้ยพวกทีรีบอร์ดไป
โอ้
เรื่องมาไหมคนเลือกเลย
แล้วก็วิ่งไปข้างบนแฟลตไปเลย
มาเร็วมาเร็วมีคนมา ทำไมป๊อปคอร์นอร่อยจังวะ
อ๋อเราไม่รู้อ่ะ อุ้ยเฮียมันติดระเบิดที่หัวตัวเอง
เดี๋ยวนี้มาแล้วนี่
ชาโคเอพี
เฮียมันไล่
ติดระเบิดที่
วะทะ
กูเฮียแบบว่า
หัวตัวเอง
ชาโค
มันดูมันไล่พี่อะ
อะไรสักอย่าง
มันติดระเบิดที่หัวกูด้วยโอ้สุดยอดเลยทุย
อืม
เอามันเลยนี่เอามัน เอามันเลยเอามันเลยเอามันเลยจัด จัดจัดจัด
เดี๋ยวเที่ยวเที่ยวเที่ยว
จัดจัด จัดจัดอีกนัด
อย่าเข้าไปปากต่อไป
ไอ้เหี้ยนี่แหละเหี้ยกู
อะต้องการอะไรวะเติ้ล
เหี้ยตายอ่ะ
นี่เติ้ลต้องการอะไรวะ เติ้ลเข้าไปทำไมวะ
เอ้าไม่ได้สิ ไม่ได้ไปเข้าไปลุกแต่มันลุกไม่ทัน
มึงมันโง่ไง
ฆ่าลูกฆ่ามันละฆ่ามันละอายา
นี่เขายิงมา
อ้าวเนี่ยมีเพลงโหดไหม ดึงให้ดึงให้ เดี๋ยวมันจะฆ่ากูแล้ว แล้วไม่ฆ่ามันวะ เห็นไหมเห็นไหมติดแทงโหดเว้ย
มาต่อ อันนี้มีต่อ
ไอ้โว้ยกูออกแทงไหม
เล่นสายกวนตีนนะเว้ย
กูด่าไม่กูออกแทงไหม
ออกดิ
เล่นสายไทยอ่ะ ไทยไหมวะถือว่าไทยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยแม่งบิ้วหนึ่งอยู่แล้วไปบวกกับมันนี่แม่งดึงได้อย่าง
โอ๊ยมึงจะแฟดทำไม
อุ้ยมันเรื่องโตแล้วไอ้เหี้ย โคตรน่ากลัวเลยว่ะ
มาทำไมกันเลนบนหลายๆคนวะเนี่ย
อุ้ยกูสตัน มานี่นี่มานี่ มาช่วยกูหน่อย มาดูให้เพื่อน
เริ่มทำอะไร วะ
โอ้อลิตาอาย
เฮ้ยมึงไม่กลับเลนมา
เนี่ยกูว่างงเนี่ยทำไมพวกมึงไม่กลับมา กูกำลังงงมากๆคนงง
โอ้ย
เย็บเป็นเสือกว่ะโคตรเสือกเลยเนี่ย
ไม่โดน
โอ้ยไปเลยจริง
แล้วเวลโอ้ยเวลแบ่งอย่างเงี้ย
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะพี่เต้งสุดยอดไหมอ่ะ โอ้ยเหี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 ้ย ตัดแล้วไงตัดแล้วไง ไหนๆกูก็จะตายแล้วกูขอข้ามก่อนกูข้าม เหี้ย
บิ๊กแข้งบอกว่าไอ้เหี้ยไม่มีใครได้ยินกูเลย
เออประมาณนั้น เหี้ยมันเป็นนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
บิ๊กแข้งไปมัวเลนมัวเลน แล้วลิตเติ้ลน่ะ
แล้วมันไอ้นั่นคือเมื่อกี้เหมือนไม่มีใครอยู่กลางไง ไม่กูอยู่
ลิตเติ้ลน่ะ
เอ้ยกูมาไงวะ เดี๋ยวคนนี้ไล่สิครับจังหวะนี้ มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว อยากจะบอกว่ามันหายไปแล้ว ไม่มีอันตีเว้ย มีอันตีได้เคลียร์มินมันมา
กลางสองตัวไม่มีใครช่วยกู
ช่วยเหี้ยอะไรล่ะครับ ตัวเลนล่างกูยังเคลียร์มินไม่หมดเลย
ไอ้หู
มา
ไปไหนมาวะ
โอทีแบก
ไปไหนมาวะ
ต้องบอกเหรอวะ
เออต้องบอกไว้ต้องบอกไว้เออมึงไม่ขายตัวมา
ไปธุระมา
มีคาริมมันหายไปไหนวะโคตรนาน
ไอ้มันหลุดดิเหมือนในหูกลาง ในหูกลางจอมแจกนี่
อะไรว่าให้เงินกูมากนี่
เออ
มาได้อันตีแล้ว เปิดอันตีเล่นดิครับ ไอ้เหี้ยอันตีเวลา6 วิ โอ้โหไอ้เหี้ยลอยลอย ตีกูดาว6 วิ ปัง
มาอย่ากลับฮิวให้
โคตรลอยเลยอันตีกูดาว6 วิไอ้เหี้ย
วันนี้มาฮิวให้
น่านมาแล้ว มึงจะเด้งมาหากูทำไมวะ
ทำไมไม่ตายวะ ทำไมไม่ตายวะ
มึงดูกูดันป้อมมาโคตรลอยเลยไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคมาเร็ว
ป้อมแตกยังวะ
เข้าไปข้างใน
โอ้ยโดนสตัน
เอาเหี้ยค้าง
เดี๋ยวพอดึงได้ดึงได้ปุ๊บจบเลย
ดึงได้เดี๋ยวทุบให้เลยนี่ดึงได้แล้วทุบให้เลย
ดึงได้แล้วจบเลย ถ้าดึงได้
เออ
โอ้ยดึงได้แล้วดึงได้แล้ว
โอ้ยดึงนี้มาหาแล้ว
ตั้งวันนี้ดึงขอให้ดึงก็พอ
ไม่เมื่อกี้วัวเว้ยเมื่อกี้วัว
มอง ถุย
เดี๋ยวเรามีถึงแล้วโอ้ยแม่งทำไมอันนั้นมันเยอะจังวะ
อะไรวะไอ้นั่นนี่
โอ้ยโชคดีกูไม่วิ่งต่อไม่งั้นโดนเต็มหลัง ปัดเอ้ย
เฮ้ยมึงดึงอะไรมึงวะ
เดี๋ยวแม่งดูวิ่งอ่ะ คนตีมาก
เฮ้ย
แม่งไอ้สัตว์ไปหลบหลังไม่ดี โอ้ยแจกจังวะ แล้วดูแล้วนี่จะพูดแล้วข้ามัน
เอา
เฮียโอ้โห
อย่างโง่ละโอ้ย
เต็มเลยนี่
ตายเลยครับ
มึงโง่ชิบหายเลย
อย่างนั้นกูก็ไม่แจก
อ่า
จบไหม
แต่นี่เต้นแม่งแจกว่ะ
กูมากกว่ามึงด้วย
เล่นครั้งแรกเลยมึงต้องทำใจ
เอ้ามึงมาเล่นทำไมวะ
ไอแฟดว่ะ
มึงโง่ตั้งหลายรอบแล้ว แบบมันล่อล่อไปมันคงคิดว่าไม่มีกล่องอยู่ โอ้ย
เยอะ
โอ้แม่งแฟนอีกไอ้สัตว์
ยิงใกล้ๆไว้ใครเลือดน้อย ยูคิดได้เลย ทำไมบางครั้งหน้าตามมันแล้วกูดาวะ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เย็ดแม่ตายหมดเลย เอาเหี้ยนี่เถอะ เดี๋ยววะ เชื่อที่ไหนแม่
เร็วเต้เร็วเร็วเร็ว
ดักทางนี้ไหม ตัวนี้ใครจะวิ่งเร็วกัน
เข้านี่ดิไม่เข้า
เย็ดแม่มีกองเลยโอ้ยเหี้ยกองโคตรแรงเลยบ้าโอ้ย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 เกือบตาย เหี้ยกองโคตรแรงอ่ะ
มาจากไหนเยอะแยะวะ
ไอ้ควายนี่จะผ่อนมาวะ
โอ้ฟักตายฟักอยู่ตาย โอ้ยแม่
นี่อะติ
แล้วมาแล้วมาแล้วตีมาแล้ว แลกแลกแลกช่วยด้วยเลย
ใครมาเอามังกรวะ
ค้างเลยแหละไม่ใช่แหลกธรรมดา
ยิงใกล้ๆไว้ยิงใกล้ๆไว้
ไอ้เหี้ยไม่น่าเลย ขออีกรอบมันเรื่อยๆไปแม่
กำลังสู้2 วิเลย
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปมันล่อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยตายดีมาก
เป็นไงล่ะ บอกแล้วไปแพ้หัว
ต้องแบบมือไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ เอาไง
เล่นสายกวนตีนนี่
เร็วเต้มาเร็วมาเร็วเลย
เจ็บแม่กล่องเลย
ตายอ่ะตายอ่ะ
เลือบเลย ไม่ตายเว้ยโหด เป็นไงล่ะไอ้สัตว์เป็นไงล่ะ ไอ้แท้โคตรโหดอ่ะ
นี่นี่นี่
เอาเหี้ยไม่ดูเองปักดู เย็ดแม่
ไอ้บ้าเลย
แดงโคตรโหดไปแดงโคตรโหด คิวก้าวไหนอะไรวะไอ้สัตว์ มาถึงปังปังกันดีปังปัง
อันนี้จะตาเปล่า
กูมาแล้วเพื่อนรักทั้งหลาย จะได้เจอกับฝันร้าย
เมื่อไร
อะไรวะ อ๋อตายแล้วเหรอ
<laughs>
อันนี้จะตาเปล่าเลย
อ๋อเขามันนี่เหรอ
สวัสดีเพื่อนรัก
พูดออกไป
<laughs> มันไปแล้วตามไปดิกูตามไม่เอาร่างปลอมไปเลย
ตามอีกครับตามอีกตามอีก มาพ่อแบบนี้เหรอ
เข้า
ไอ้เหี้ยชนบอดีโอ้ยโดนคำยากตรงนี้อ่ะ
เฮ้ย thank you thank you
ป้อมก่อนป้อมก่อน อย่างอื่นผมค่อยตัดครับผมเอาป้อมก่อน
สายนี้อย่างกวนตีน
ยอมตายนะเว้ย
ยอมตายแต่ไม่ยอมทำบาป
ตามแบบฉบับนะคุณโดมิ
เพื่อนชั่วเราต้องโดดที
แม่ปิดเพลงคิวเยอะสุดในเกมอ่ะ
อีกแล้ว
เอ้าไหนใครตอบบ้าง
ใครแจกวะ
ไอ้โง่
เป็นเกย์แล้วอย่าบ่น
ไอ้เหี้ยมิงไม่นะมิง
เอา หนีกูทำไมวะ
บอกว่าดิเต้เต้เต้
เรื่องสายกวนตีนเนี่ย
มาอยู่ให้รัว
ปล่อยไปปล่อยไปเพื่อนตาย ไม่ต้องห่วง
ๆอ่าฮะ
เอาไอ้เหี้ยทำไมได้กูวะทำไมได้กูวะโอ้สายฟ้าสายฟ้าลงมาพอดี
แพสซีฟ
เงือบเลยเลยกู
นี่กูต้องพอด้วย
ดีได้
เอา
เอาสวัสดีเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโดนตอนย่าไอ้สัตว์นะ อยู่ ห้องตายเหรอไอ้สัตว์ ห้องตายเหรอ
ฟังกูมาเฉยเลย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
คือฮาริมต้องการเลย
คนตีมาเรื่องอะไร
เอไอเอไอเอไอเอ
อะไรมาปื้ม
ไม่กูเล่น
เฮ้ย เฮ้ย
อยากจะมูก็ตาย
ทักให้ทักให้เอ้าเต้ดู
เต้นวันนี้กูไม่ไปนะ
เด็กแม่พวกมึงตายเหรอโอเค
โอ้จิบจิบ
เต้นวันนี้กูไม่ไปนะ
เรื่องมึง
กูไม่ไป ดีเว้ยอยู่บ้านบ้าน
เอาเออชาโคมันหลุดเหรอวะ
ทุย
เอาอย่าแม่เสือเขาได้ปักอยู่
ทำให้คลิปตายเร็วๆนี้ทำให้คลิปตาย
เอาค้าง
ครับ
ทำเพื่อใคร
โอ้ย ทำไมกู
เฮ้ยทำไมทีมมันเล่นกันเป็นคอมโบยังวะ
เอา
โอ้โดนชัตดาวน์เลย
พี่โหดเรากลายเป็นไก่ไปแล้ว
โดนชาโคอะไรละไก่
ชาโคล้าตอนไหนวะผมไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยดูชาโคลานเนี่ย
เต้เต้มึงว่ายังเต้ เต้
อะไร
วันนี้วันเสาร์
เออรู้แล้ว
มันบอกที่กูเที่ยวกันเลย
ไปว่ามันต่อแล้วนะ
ไปช่วยบนหน่อยดิ นั่นไง
กูคือจังเกิลเลยเฮ้ยตุ่ม ตุ่ม จนกลับตุ่ม
เต้อยากเงือกเต้เต้อยากเงือกเต้อยากเงือก
จนไป ตุ่ม
อายเนาะ
จนกลับ
แล้วไงเต้นะ
บ้าเปล่า
อะไรเอ้ยรถไฟเลยนี้ รถไฟเลยนี้
เอา ป่วย
ตัดดูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรผ่านหน้าไป
ตุ่ม ไอ้เหี้ย
เออ
ตุ่ม
<laughs> ตายเลยนัดเดียว
เออกล้าเกิดจัง
เออกูโดนเลยตายเลยนัดเดียว วันเกิด
ไม่กล้าเกิดลูกตาเลย
วันเดินคิว
เอ้าชาโคอยู่แถวนี้เมื่อกี้ อืม
ไม่กลัวเว้ยกูไม่กลัว เดี๋ยววิ่งดึงแล้วภาพ ไม่ถึงประตู ไม่รู้เลยกา
ไม่ถึงศัตรูไม่โดนกัน
ไอ้กาไม่ถึงอีกแล้ว
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วตายเกินใหม่แล้วก็จะตายอีกรอบ
ไอ้ดิวตายดิว
นั่น
ทำเพื่อใคร ทำเพื่อใครกันทำเพื่อ
I will help you
บุ้มว้า บุ้ม
ไอ้หูทิปเป็นตาคิวเลย
เอาคาง
บุ้ม
โอเคโอเคจัด
ไม่คงจัดไม่ได้
ตายหมูครับ
เอา ท่าสองเฮคาริม เงินท่าสองเฮคาริมฆ่าตาย บอยระดับไหนวะ
เต้
ฮะ
ตู้
มึงดูรูปในกรินาลี
ทำไมวะ
ลีมไงที่มึงถ่ายเตียงกูเมื่อวานนั่นแหละนี่เป็นหน้าลีม
อ๋อ
เวก้ามันเกิดชิบหาย
ก็มันผมไอ้สัส
กูโดน skill เดียวตาย
โอ้แม่งมันล่อไปเจอกล่อง เอาเหี้ยได้แมงกูติ
เออไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า เอ้า
ดึงกลับมา
ไม่ให้เข้า
มึงเห็นไหมเมื่อกี้มึงเห็นไหม มันกำลังจะเข้านะแต่กูดึงกลับมาโอ้โห โคตรเลย โอ้ยแหลกแหลกแหลก ไหนวะ
เฮ้ยระวังหลังเข้า
นักคู่มันหายอันติแม่เลยตรงนี้
ไอ้
ตีไปเลยจ้าคู่หาย เวก้า เวก้าดีกว่า อย่างนี้ต้องหัวดี
จะตายแล้ว
เอา
เอ็ดแม่ไอ้เหี้ยอลิตา
เอ้าทำไมได้วะเออ
มึงยังไม่รู้อีกเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ถึงอีก
เอาเบิร์ดใส่ไปตัวอย่างนึง ไอ้โง่ เอาจะแปะทำไมล่ะ
อ่าลากมา
โอ้แม่งไอ้เหี้ยไม่ได้เลยว่ะ ตอนเกมไม่ได้รัวๆตอนนี้แม่งไอ้ซีได้เพื่อนอย่างเดียว เห็นไหมคาริม ไปตายแล้วดันต่อ
ลูก้า
ดัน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 ไป
One skill shot เลย ดันไปดันไปถ้ามึงไหวแต่มึงไม่มีตัวทำ damage เลยมันคงจะไหวเนาะ
เนี่ยยืนอยู่นี่เหรอ
เออ แรกๆไปแล้วแล้วแต่มึง
แหวะ
ไม่เป็นไรเว้ยกูมากันแล้ว
ต้องตบมือไหมพี่เต
อ่า รับ damage ให้
เละนะ ยังไงเราก็ต้องไม่แพ้เลยมากันนะ
เหลือแต่นิกตันแล้ว
โอ้ยเอาเลยเตะแม่งเลยเตะพ่อมันตายไปเลย
โอ้ตาย
อ่ารับให้เว้ย
เร็วอ่ะรีบตีไอ้ตัดมันด้วย
จบเย่
เออจบแล้วที
เออเย่